พูดคุยกันถึงเรื่องการปวดข้อสะโพกนะครับ ส่วนใหญ่การปวดข้อสะโพกที่เราเจอกันบ่อยๆก็คือปวดจากการยกของหนักหรือก้มผิดวิธีแล้วก็ยกของหนักนั้นขึ้นมาแล้วก็เจ็บเลย เจ็บที่อันตรายก็คือปวดตรงสะโพกนะครับ แล้วร้าวลงไปที่ขา แล้วถึงเท้าเลยแล้วถ้ามีอาการชาร่วมด้วยเนี่ยครับเขาเรียกเป็นอาการเริ่มแรกเลยของพวกหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนี้ต้องมาพบแพทย์ทันทีเลยนะครับ เพราะว่า จะทำให้เราอ่อนแรงแล้วก็ชาขาได้ ส่วนการปวดข้อสะโพกธรรมดาเนี่ยก็จะปวดตรงตำแหน่งของที่เราเจ็บตรงนั้น เช่นเป็นปวดจากตัวกล้ามเนื้อได้ หรือปวดจากตัวเส้นเอ็นตรงบริเวณตรงจุดของข้อสะโพกนั้นได้นะครับ ข้อสะโพกเนี่ยร้าวๆลง ด้านก้นกบลงหลังแล้วก็ลงขาแล้วมีชานะครับ อันเนี้ย ต้องจำไว้เลยครับว่าถ้าเมื่อไหร่ปวดร้าวลงขาชา ต้องไปโรงพยาบาลแล้วหรือต้องมาหาปรึกษาแพทย์แล้วครับ ระยะเริ่มแรกเนี่ยเราก็ประคบพวกประคบอุ่นก็ได้ครับ ก็จะช่วยทำให้อาการปวดนั้นทุเลาลง หรืออาจจะทานยาแก้ปวด เล็กๆน้อยๆเช่นพาราเซตามอลเป็นเบื้องต้นก่อน แต่ถ้าอาการปวดเหล่านี้ ยังไม่ดีขึ้นอันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งก็คือทานยาและประคบและยังไม่หายก็ต้องปรึกษาแพทย์เหมือนกันนะครับ ปัจจุบันเราก็มีวิธีการรักษาได้หลายแบบ เราเริ่มจากวิธีที่ไม่ต้องผ่าตัดก่อนนะครับ ปัจจุบันเราก็มีเทคโนโลยีที่ดีขึ้น เราก็จะใช้เกล็ดเลือดปั่นมาช่วยนะครับ มีเลเซอร์เข้ามาช่วย มี shock wave มีอัลตราซาวด์เตียงแม่เหล็กไฟฟ้า ใช้เข็มในการช่วยทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงก็มีตั้งหลายวิธีครับ ได้ตั้งแต่หนึ่งการฝังเข็ม การทำ dry needle เพื่อลดอาการปวด นอกจากนี้เราก็มีการฉีดจุดฝังเข็มครับ ตั้งแต่ฉีดจุดตรงเขาเรียก trigger point injection ก็คือฉีดจุดของเส้นที่มันจมอยู่ นอกจากนี้เราก็เอาเรื่องของ prolotherapy มาช่วยนะครับ เป็นการฉีดเพื่อสร้างความแข็งแรงลดอาการปวดของเส้นเอ็น แล้วก็เนื้อเยื่อรอบๆ บริเวณที่ปวดนั้น ซึ่งจะทำให้เรา ลดโอกาสการถูกผ่าตัดไปได้มากเลย ข้อสะโพกเนี่ยโอกาสที่จะถูกผ่าตัดเนี่ยน้อยมากนะครับ ประมาณ 5-10% เอง 90% หายได้โดยไม่ผ่าตัดนะครับ